มนทินอาจ ทีมครับกากหมาเอ็กกัปตันแปะ เอาชนะ เปิดโอ้โห อ่นเก็บไม่อยู่ครับยิงตามน้ำข่าวมือจะอ่นช่างเม็กประตูจากสจ.อดุลย์ ปราโมทย์ฟาร์มฝากต่อจากกว่ายังไม่จ่ายครับฝากมาตรงกลางให้พลิกแล้ว วรพจน์สมสร้างโอ้โห ผู้ตัดสินครับโยกบอลซ้ำทนไปไม่ได้ตัดขึ้นมาครับเอาครับแดนหน้าขึ้นมาครับนาเดียจอบยิงไกลเปลี่ยนแกนไปที่อเล็กดูดบอลแล้วยาวเกินไปทนปังติดเซฟลิงโบอา ยาวๆขึ้นมาให้วรพจน์โขกเช็ดเปลี่ยนทางบอลสันตามตอกส้นคืนวรพจน์สมสร้างมาจังหวะนี้เล่นต่อไปได้เปรียบวรพจน์แหวก ลุกขึ้นมาเอาฟาว ยิงเบิร์ดออกไปเลยทีเดียวครับเอาครับโยกกาก้า ยิงย้อย เล่นงานเสาแรกโอ้ยใส่อิ๋วเทิร์นเปิดตะลุยเปิดยิง เป็นรับกลางมาทุบยาวมาที่ใส่อิ๋วแปะไปทางให้อเล็กอย่างติดพอพงฝากแล้วยิงไม่มีปัญหาติดดีสอนพันจันทร์ดีสอนจะแหวกจะชกมาใส่อิ๋วเดินหน้าเดินหน้าท้าดวลใส่อิ๋วให้อเล็กเกี่ยวหมุนเขตโทษโยกกันมาครับโยกเปิดติด พันพันไปประชาเบียดอเล็กเล่นต่อเทิร์นอเล็กโอ้โหโอ้ซับหลอกขึ้นใส่อิ๋วอิ๋วยิงติดบล็อกแต่ขึ้นมาช้าเบียดครับเอาครับเดินหน้าขึ้นมาครับภูมินไกรทัศน์จากกากหมาเปิดจังหวะนี้ดิสอนพันจานปังเรียบร้อย สจนปะฟังอิ๋วแทงสามเหลี่ยมบูมจูเนียร์บูมทนบูมจูเนียร์ยังไม่ปล่อยครับเอามากันใหม่ครับที่เบอร์7กาก้าจากสจนปาฟาร์มกาก้ากาก้าโยนอิ๋วเกี่ยวยกแล้วเติมยี่โคโอยปังเปียกเรียบร้อย อมให้พี่ครับนมจากสจนลุ้นครับแค่โทษให้ซ้ายอิ๋วโยกปังโอ้โห มาภูมินแตะแล้วแหวกเอาอ้อยแหวกไม่พอครับอยากฉกได้เอาตัดได้ภูมิน โยกโยกเยี่ยมเรียบร้อย ยังไปไม่ได้ฝากต่ออเล็กโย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 กให้คืนโอ้ยโขกบอลสามเก็บให้กับกากหมาบอลสามฝากดีสอนเติมดีสอนพันจันทร์ปัง จากเสมิกโมไม้แวกบอลซ้ำ ปังติดกำแพงอเล็กจี้แล้วโยกจี้แล้วโยกแหวกเทินแหวกเทินขึ้นมาที่นาเดียให้สามเหลี่ยมโอ้โหซ้ำโยกโยกโยกเจอเป็นเทนโยกเจอเป็นเทนโยกเจอเทนยิง เด้งจังหวะจะช้าเปลี่ยนแกนตรงกลางเติม ยิงเรียบร้อย ใส่เอว ไป7 ดาวเลยครับฉีกทุกความมันภูมินไกรทัศน์ให้บอสซัมแปะภูมินหลุดเยี่ยมเรียบร้อย ครับสอจะเดินมามันมาใส่อีไปแล้วครับแหวกไปเลยใส่อีเปิด เกี่ยวยิง ออกไปแล้วครับโอ้โห กับย้ำตะวันให้ดีครับบอลเลยลอยโค้งไปเลยบอลตกพื้นโดนครับบอลซ้ำเจอดาเบเล่เบียดกับเบเล่ยกยาวๆออกมาทางฝั่งขวาวัดความเร็วครับวัดความเร็วมาแล้วสอจะดุลบอลฟาร์มดูดบอลลงพื้นยึกยักแทงต่อมาใหม่เอิบเป็นเพนเปิดแล้วต้ม ใส่อิ๋วยิงเรียบร้อย กาก้าแทงต่ออเล็กอเล็กโทนอเล็กโทนแล้วบอลหักคอจูดบอลดูดบอลแล้วยูดบอลขึ้น ยิง ติดบล็อกเอาครับแกได้ถอยครับภูมินบอลออกซ้าย วัดความเร็วอ้นเจ้าแม็กขวัญศักดิ์โยนยอดยาวๆติดโขกใส่อิ๋วภาคไหนไม่มันต้องภาคไทยเคลียร์ปัง สวิตทุ่ม ภูมินออกครับโขกทิ้งครับสวิตโยนเย้ยข้ามืออ้นเจ้าแม็กขวางให้อเล็กมาแล้วอเล็กมาแล้วยิงติดบล็อกธนวัฒน์แววประชาติดธนพัฒน์จัดให้ ยิงอย่าติดมุมจูเนียร์เอาครับแกะครับสวิตไปบนล่าเจอชกแทงต่ออเล็กหลุดแล้วเลียงหลุดแล้ว ฟาว ใส่อิ๋วยิงเย้ ไปไม่ได้เจอแต่ได้บางคืน บอลทุ่มครับของสจดุลบางคนแอคชั้นสุดท้ายจากผู้ตัดสินครับเอกชัยเพชรชม จบกันแบบสมันเจอ ปัง ติดเซฟโอ้โห ปังเรียบร้อย ปังเรียบร้อย4-4ปังเรียบร้อย ปังเรียบร้อย ปังเรียบร้อย ปังไม่เข้าโอ้ยอ้นช่างเล็ก ปังเรียบร้อย โอ้โหเป็นว่าครับสจ.อดุลย์ ปราโมทย์ฟาร์มครับ ก็พลิกนรกแตกจริงๆครับไล่เสมอ และสุดท้ายยิงจุดโทษถึงฎีกาซัตเตนเดนครับปรากฏว่าจบเกมครับชนะด้วยสกอร์รวมครับ6-5เสียงตบมือดังๆครับกับทีมงานกากหมาครับเอ๊ะกับตันแป๊ะด้วยครับขอบคุณนักเตะทุกท่านครับ